เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
ไปส่งให้เขาทำไม
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่รับสายโจรวะ
อันนี้เป็นกล่องตัวใหม่เลยนะฮะนี่ ครบรอบแปดสิบปี
สิบหกปี แห่งความหลัง
กูว่าแล้ว
คันคันแดงนี่เอาไหม
คันนี้คันเอ้ยใจเย็นแม่กู คันนี้คันที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบเจ็ดของทั่วประเทศทั่วโลกเพราะว่ามันจะมีแค่ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ใบ
ใช่
คือเอาง่ายๆถ้าไม่อยากได้ควันให้สั่งกรอบๆถ้าอยากได้ควันก็สั่งเกรียมๆ
เออ อ่า
เป็นไงพี่ ดูควันพี่ไม่ได้ดูผม เมื่อกี้เป็นไงครับ
ก็โอเคครับ
แน่ๆไวไวมันมีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ใบร้านเราขายทั้งหมดสิบหกใบ
<laughs> ขายซะเยอะเชียว
นี่ฮะจะมีกล่องมาแบบนี้เลยแล้วเปิดมาก็
เป็นไง
คันที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด นี่เป็นรูปรถตัวนี้เปลี่ยนได้แล้วก็พื้นหลังจะเป็นไทเทเนียมเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีฮะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป test ใหม่ก็คือเราอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นเราก็เลยลองใช้ wireless ติดดูใช้ไมค์ wireless นะฮะไมค์ที่มันไม่ต้องมีสายติดดูว่าเสียงมันจะโอเคขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปลองฟังในรถกันว่าผมจะติดไมค์แค่ตัวเดียวจะได้ยินเสียงไอ้เจ๋งไหมเพราะว่าไม่อยากติดหลายตัวมันวุ่นวายเนาะ เดี๋ยวพาไปดู ถ่ายได้ปะเนี่ย
ได้ครับพี่
แอบแอบเมียมาป่ะ
ไปข้ออ้างครับพี่
เฮ้ยใช้ข้อใช้ข้อไหน
รถไม่แรง
รถไม่เลย
รถมันกระตุก
แสดงว่าข้อแรกๆ เครื่องเสียงชุดใหญ่ อีกแล้ว
อยู่แถวปทุมเหรอ
ผมอยู่พระรามสาม
อ้าวแล้วในนี้ทำร้านพี่พี่หนุ่มเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ทำไมเจ๋งทำไมเขาต้องอยู่ปทุมอ่ะ อย่างนี้เขาต้องอยู่ลาดปลาเค้าป่ะมาใส่กล่องลาดปลาเค้าอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
ไปส่งให้เขาทำไม
ก็ว่าอยู่ทำไมไม่รับสายโจรวะ
เดี๋ยวนี้ให้ลูกค้าจูนเองเลยเหรอ มึงนี่ไม่ทำให้กูขึ้นมาใหม่เนี่ย
ขึ้นมาถ่ายคลิปเฉยๆไง ไม่เข้าใจหรอก
นี่เป็นกล่องตัวใหม่เลยนะฮะนี่ ครบรอบแปดสิบปี
สิบหกปี แห่งความหลัง
กูว่าแล้ว เอไทเทเนียมนะฮะอย่างเฟี้ยว
มีรถไหมพี่
มีสิครับไม่มีรถจะเอาอะไรมาใส่กล่อง
ก่อนเลยครับพี่
ขอดูกล่องกระดาษหน่อยพี่ คันนี้ number ที่เท่าไหร่เนี่ย สองสี่เจ็ด ที่สองมันต้องสองสี่ต้องแปดไหมอะ
เออคันคันแดงนี่เอาไง
คันนี้คันเอ้ยใจเย็นแม่กู
เออ
คันนี้คันที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด ของไม่ใช่ของเรานะ สองร้อยสี่สิบเจ็ดของทั่วประเทศทั่วโลกเพราะว่ามันจะมีแค่หนึ่งพันหกร้อยสิบหกใบ
ใช่
มันก็จะค้าๆไปสลับกัน ถ้ากูเป็นมึงกูจะถามว่าครับครับไม่ได้เหรอ อ้าวงงอีกมึงตื่นวะเจ๋ง นอนไวนะเมื่อคืนอ่ะหรือแวะไหน
ไม่ไหว แวะอะไรอะกว่าจะโอ้
กว่าจะเสร็จ
ไม่กว่าจะนอน มันต้อง
ก็กว่าจะอาบน้ำเสร็จกว่าจะได้นอน
ต้องกินข้าวอาบน้ำนอน
ออกจากนี้ไปแต่สองทุ่ม
มันก็ สองโหจะสามทุ่มแล้วสองทุ่มสี่ห้า
อืมสองทุ่มสามสิบสอง
เห็นเหรอ
อืม
<laughs> กว่าจะอาบน้ำอะไรเสร็จแม่งสี่ห้าทุ่มไปแล้ว
อืม มึงอาบน้ำอะไรสี่ห้าทุ่มเลยวะ
อาบน้ำกินข้าวไหม
มึงนะอาบน้ำกินข้าวพร้อมกันเลยเหรอ
<laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยกินข้าวใครจะบ้าอาบน้ำไปกินข้าว
แล้วอาบน้ำกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนเลย
เออ
ฟันไม่แปรง
เอ้ย ลองกินข้าว
แปรงตอนเช้า
กินข้าวอาบน้ำ นอนพี่สงสัยอะไรเนี่ย
แล้วกินข้าวเสร็จไม่ล้างจานเหรอ
ไม่ล้าง แช่ไว้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันล้างของมันเองไงจานอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ตื่นเช้ามาทีไรเออมันมันไปอยู่ตรงที่เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงมันล้างของมันเอง
อ๋อ
ไม่มีเด็ที่ร้านไม่มีอย่างนี้เด็
ไม่มีปกติใช้แอดมินอย่างเดียว
<laughs> ครับ
ล้างแก้วล้างจานก็แอดมินอย่างเดียว
ใช่ครบเลยนะ
ของกูเป็นระบบสั่งด้วยคำพูดไง
อ๋อ
วางบางทีวางไว้บนโต๊ะเลยไม่ต้องไปไว้ที่ล้างจาน
เออเว้ยลำไปของมันเองนะ
แล้วพูดเจ๋งแค่เนี้ย
เออว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมีคำสั่งเลยนะ
เออ
เจ๋งผมแป๊บเดียวแม่งเสร็จเลยอ่ะ
รู้รู้รู้
เออ
ไม่ไฮเทคกว่าบ้านผมอีก
ของมึงต้องวางข้ามคืนใช่ป่ะ
เออใช่
บางทีวางไว้ชั่วโมงเดียวยังอยู่เหมือนเดิม
เออ ของผมต้องแบบข้ามคืนไปมันถึงจะล้างมันเอง
ธรรมดา
ไม่ใช่ดีเว้ย
ระบบนี้ซื้อมาแสนกว่า
เออเนาะ เฮ้ยเขาขายล้านกว่าไม่ใช่เหรอ
โอ้ยช่วงนั้นมันช่วงนั้นรถมันคว่ำ ระบบนี้มันช็อต
อ๋อ เออ
เท่าไหร่มันก็เอา
เออ ระบบดีระบบดี พี่เขาบอกเดี๋ยวกูไปซื้อบ้าง
อย่าตามไป เขาเมาเขาเมา เขาเมาเขาเมาเขาเมา
หมดแล้ว
เบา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 
เฮ้ยเดี๋ยวดีนะ
ใครที่ดูคลิปนี้แล้วมาจูนรถนะฮะถ้าไม่อยากได้ควันดำต้องบอกว่ากรอบ
<laughs> ไม่ไม่
ๆอะไรไม่ไหม้วะ
ไม่ไม่ไง
อะไรอ่ะ
เอาไม่ไหม้ไง
อะไรคือกรอบๆรู้ยัง
กรอบๆไงควันไม่มีกรอบๆอ่ะ
ไม่ใช่ดิเจ๋ง นี่เราคุยกันมึงไม่เข้าใจความหมายของเราใช่ไหม
<laughs> ไม่ไหม้ถ้าถ้าถ้าไม่ไหม้อ่ะมีควัน
อ้าว
กรอบๆไม่มีควัน
แล้วทำไมไม่ไหม้ถึงมีควันอ่ะ
ไม่ไหม้อ่ะ
เอาตกลงไหม้หรือไม่ไหม้
มันเกรียมอ่ะไม่ไหม้คือเกรียมอ่ะ
มึงมึงโง่อ่ะ มึงอธิบายไม่เข้าใจ กรอบๆก็หมายความว่าไม่ไหม้ไง ต่างกับมึงตรงไหน
ถามลูกค้าบ้างไหมว่าเข้าใจไหมเนี่ยตั้งแต่นั่งมาเนี่ย
พี่บอกอย่าถามกูเลยเดี๋ยวกูโง่ ตอบเหมือนกันยังด่าไอ้เจ๋งโง่เลย ก็คือถ้า ไม่ไม่เอกแล้วไม่ไม่โทเนี่ยคือไม่ไม่เนี่ย
อ่า
อ่ะงงเลย
เอางง
เอาง่ายๆถ้าสั่งกรอบๆเนี่ยมันจะไม่ไหม้
อ่าใช่
พอไม่ไหม้ปุ๊บมันก็แสดงว่าไม่ดำ
อ่า
แต่ถ้าบอกเอาแบบไม่ไหม้เลย
อ่า
มันก็จะดำอ่างงไอ้สัส
ใช่ อ่า
คือเอาง่ายๆถ้าไม่อยากได้ควันให้สั่งกรอบๆถ้าอยากได้ควันก็สั่งเกรียมๆ
เออ อ่า
ไป กรอบๆ เป็นไง
กรอบ
หัวไว หัวไว
ไม่ได้หรอกช่วงนี้สมองต้องพัฒนาเยอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่าว่าโง่อีก หมวดสองนี่ขอกรอบเกรียม
กรอบเกรียม
แบบ กำลังดี
อ่าโอเค
ถ้าเกรียมเกรียมนี่มันจะดำไงอันนี้กรอบเกรียม
อ่า กรอบเกรียมนะ
แป๊บหนึ่งเซฟอยู่
แป๊บหนึ่งนี่อ่ะคืออะไร
ไอ้สัตว์ไปทักทีอะไป
อ๋อ
เป็นไงพี่ ดูควันพี่ไม่ได้ดูผม
เฮ้ยรถเร็วก็ดีอ่ะ เฮ้ย
โอ้ร้อยหกแล้วพอพอพอ
โอ้ยเบรกตรงไหนวะเนี่ยเอาคันไหนพี่เอาคันไหน
โอ้ยเหี้ย
เอาคันผมไว้พี่ครับ
เอาคันผมไว้เออเป็นคำตอบที่ดี เป็นคำตอบที่ดี
หมายถึงว่าจะให้เบรกกับคันไหน
ก็เขาบอกแล้วไงว่าเอาคันผมไว้
นี่มันเดินโคตรดีเลยนะขนาดรถสูงๆนะ
ไม่เดินดีกว่า เมื่อกี้เป็นไงครับ
ก็โอเคครับ
แน่แน่ ไวไว ไอ้เจ๋งยังไม่ทันเลยอ่ะเนี่ยแสดงว่าพี่เขามีไอคิวมึงไม่มี
ไม่พี่เขาวางแผนมาตั้งแต่ออกจากอู่แล้วว่ากูจะโดนถามอะไรบ้าง
เฮ้ยแต่กรอบเกรียมแล้วเพิ่งคุยกันเมื่อกี้พี่เขาแหลมอะไรกรอบเกรียมครับ
ใช่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
คันเมื่อกี้ก็น่าจะเป็น limited อีกคันหนึ่ง สีน้ำเงินอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมจองไว้
กล่องตัวนี้ต้องสั่งจองนะฮะใครไม่ได้สั่งจองอาจจะต้องรอนานหน่อยนะฮะ นี่พี่เขาจองไว้แล้วใช่พี่
ใช่ครับจองไว้เมื่อวาน
เมื่อวานเหรอ
บางทีพี่บอกไม่ได้จองเลย
จองจองคันนี้เป็นคันที่สี่ คันที่สี่ของร้านเราตัว limited มันมีทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ใบร้านเราขายทั้งหมดสิบหกใบ
<laughs> ขายซะเยอะเชียว
ให้ร้านเดินเขาขายบ้างก็คือกล่องตัวนี้จะเป็นกล่องที่เหมือนเชิดชูตัวเองอะว่าเราคุยกับเมียแล้ว
<laughs>
เพราะว่าถ้า
ไม่ต้องเอาไปแอบตรงไหนนะ
เออไม่ต้องแอบกล่องนี้ต้องโชว์ ถ้าคุณติดกล่องนี้คุณต้อง คุยกับเมียแล้วแน่นอนเพราะว่ากล่องตัวนี้อาจจะต้องตั้งบนคอนโซล หรืออาจจะต้องตั้งโชว์ข้างบนเลย นอกเหนือจากกล่องกับรีโมทก็จะมีชุด เอ่อชุดแถมอะชุดแผ่นเพจไทเทแท้แล้วก็ชุดพวงกุญแจไทเทเนียมแท้ให้ด้วย
อยู่ไหนอะกล่อง
อยู่นี่ ให้ขอดูอีกทีพี่เย้งแกให้ดูหน่อย นี่ฮะจะมีกล่องมาแบบนี้เลยแล้วเปิดมาก็
เป็นไง
เหมือนจะโดน นี่ฮะอันนี้เป็นแผ่นเพจไทเทเนียมตัวนี้เป็นพวงกุญแจขันน็อตได้เมื่อวานลอง test ให้ดูแล้ว อ่าคันที่หนึ่งคันที่สองมีคลิปอยู่ใน Facebook นะฮะเข้าไปตามดูพิมพ์
ไล่ไล่
เอ่อในไลฟ์เพราะว่าไลฟ์สดคันนั้นอะ พิมพ์ว่าอ้วนจูเนอร์ใน Facebook ก็ขึ้นเลย มีอยู่คันที่หนึ่งที่ติดตั้งไปแล้วก็คันที่สองพี่ต้องไปเคลียร์หน่อยในเนี้ย แล้วก็ส่วนคันที่สามเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่า ลืม
เก็บไว้ ถ่ายรูปสอนใช้เรียบร้อยเนาะ
เฮ้ยแล้วแล้วของพี่เขาเชื่อมต่อยัง
กล่องอย่างเงี้ย เชื่อมต่อเรียบร้อย
ขอขอขอดูหน่อยดิพี่
เออให้ลูกค้าดูนะ
นี่ฮะมีรีโมทให้เหมือนเดิมนะฮะก็คือเปลี่ยนโหมดได้
เชื่อมต่อแล้วจะเป็น
หนึ่งโหมดสองแล้วก็ปิดโหมดหนึ่งเดี๋ยวเปิดโหมดหนึ่งไว้พอ เดี๋ยวดูแอปในมือถือกัน
อมิต ทำอะไรอ่ะ
ไหน นั่นน่ะใส่กล่องไอ้นี่จะไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
limited
กรุณาเลื่อนรถด้วยครับ
ไปคันไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้ก็ได้จะเอาอีกคันหนึ่งมา
อ๋อยังไม่ได้เชื่อมต่อ
เอ้าแต่โพสแกสอนเครื่องใครเนี่ย
เครื่องเขาแหละ
อ๋อเหรออ๋อแต่ต้องเชื่อมต่อก่อน
ไปมันจะไม่เชื่อมต่อมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวบอกเขาให้ลบแอปอีกนะ
นี่นะ ผู้เชี่ยวชาญ
นี่ฮะ
อย่าบอกเขาลบแอปอีกนะ
อะไรวะแซวเหรอ
<laughs> ก็ที่พี่ให้ลูกค้าลงแบบเมื่อวาน
แซวเหรอแซวเหรอ เดี๋ยวได้กลับเที่ยงคืนอีกหรอก
เฮ้ย
ไม่ได้เชื่อมต่อเครื่องเครื่องนี้อยู่ อ่ามาแล้ว
เนี่ย
นี่ฮะ
ฮะเสียห้าเมตร
ไหนวะนี่ไง สองสี่เจ็ดนี่นี่เห็นป่ะมีตัวเลขโค้ดบอกอยู่เนี่ย คันที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด นี่เป็นรูปรถตัวนี้เปลี่ยนได้แล้วก็พื้นหลังจะเป็นไทเทเนียมเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่ นี่นะของพี่คันที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผมถ้ามี
ใครแม่งคันที่หนึ่งวะ
ถ้ามีตองสองนะผมเลยอะ
อ่าผมมีเลขหนึ่งเก้าอยู่ถ้าใครอยากได้ก็
<laughs>
ต้องประมูลนะฮะประมูล อยากได้ใบสุดท้ายวันหนึ่งหกหนึ่งหก
เออกับกับสิบหกอ่ะ
เออ
สิบหกก็ได้
นี่รถเดิมๆ